หนังสือกฎหมายที่เกี่ยวกับการทำสัญญาทางแพ่งที่อาจก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมเนื่องจากความไม่เสมอภาคของคู่สัญญา หลักกฎหมายแพ่งโดยเฉพาะหลักกฎหมายที่เกี่ยวกับการทำสัญญาระหว่างเอกชนกับเอกชน ถือหลักว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายมีอิสระและมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ในการเลือกทำสัญญาหรือกำหนดข้อตกลงในสัญญาซึ่งเห็นหลักกฎหมายสากลเป็นที่ยอมรับและใช้กันยาวนาน หากแต่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจทำให้เห็นว่าในหลายกรณีคู่สัญญาอาจไม่ได้เท่าเทียมกันเสมอไป ความไม่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจอาจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมทำสัญญาที่ตนเสียเปรียบเพราะไม่มีทางเลือก ส่งผลให้หลายประเทศได้ออกกฎหมายกำหนดให้รัฐสามารถเข้ามาแทรกแซงการทำสัญญาของเอกชนได้ในบางเงื่อนไข สถาบันพระปกเกล้าจึงได้จัดให้มีการศึกษาเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการทำสัญญาทางแพ่งที่อาจก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมเนื่องจากความไม่เสมอภาคของคู่สัญญา โดยมุ่งศึกษากฎหมายต่างประเทศ ที่กำหนดให้รัฐเข้าแทรกแซงการทำสัญญาของเอกชน เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันในการทำสัญญาและข้อเสนอแนะสำหรับการปรับปรุงกฎหมายของประเทศไทยต่อไป